นี่นะคะก็คือก่อนทำนะคะของคุณลูกค้าที่น่ารักของ Fat Center ของเราเนาะเคสนี้นะคะก็ทำการดูดไขมันบริเวณหน้าท้องไปนะคะ บอกเลยว่าทำตัวกระชับด้วย J-Plasma นะคะทำกับอาจารย์หมอตุ้มนะคะที่ Fat Center ของเรานั่นเองค่ะ นี่มาดูด้านข้างกันเลย สังเกตตรงนี้ค่ะคือแบบว่าแบนลงไปเลยนะคะพุงที่เคยมีตรงนี้ก็คือหายไปเลยค่ะ เหมือนออกกำลังกายอย่างหนักตามพี่เบเบ้มายังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าค่ะ การดูดไขมันเนี่ยจะทำให้เกิดช่องว่างใต้ชั้นผิว แต่เคสนี้ค่ะ ใช้ตัว J-Plasma ไปด้วยนะคะ ตึงกระชับทันทีใช้แผลอันเดียวกันกับการดูดไขมันเลยค่ะ กระชับเข้าไปทันทีแน่นอน หลังจากการดูดไขมันไปแล้วเนี่ยจะเข้าที่สูงสุดเนี่ยที่ หก เดือน แต่ถ้า สี่ เดือนเนี่ยก็จะรู้สึกดีมากๆแล้วล่ะค่ะ ต้องขอบคุณคนไข้เคสนี้ด้วยนะคะ มารีวิวเคสสุดปังแบบนี้ให้กับทาง Fat Center เนาะอยากสวยอยากหุ่นเพรียวต้อง J-Plasma นะคะ เทคนิคใหม่ล่าสุดของ Fat Center เลยนะคะทุกคน Fat Center Thailand มาตรฐานตรงปกปลอดภัยไม่แพง